กะหล่ำดอกสามสีค่ะ สวยๆค่ะ สวยไหม ผัดกะหล่ำสามสีนะคะ กะหล่ำดอกสามสีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาตัดกะหล่ำดอกค่ะที่เราปลูกไว้ในสวนหลังบ้านนะคะ
โอ้ โอ้แมงกิน
ตอนนี้ก็โตเต็มที่แล้วเดี๋ยวเราจะตัดไปทำกับข้าวกันค่ะ
แมลงกินอันเนี้ย ไม่ค่อยสวยเลย แฮ่แมงกินครับ อุ้ยนี่ไง ไม่สวยเลยแมงกินค่ะ มีแมลงกินนะคะ อีกหนึ่งดอก One this one this is ready ตัดยังไงก็ไม่รู้ โอ้ย สวยไหม เต็มตะกร้าเลย นี่แมลงกิน มีสามสีนะคะ ไปค่ะ ผัดค่ะ อุ้ยเหลืออีกหนึ่งดอก เท่านี้ bigger get bigger Ooh, this one. โอเคค่ะ ไปทำกับข้าวค่ะ ไหม อืม ผัดผักสามสีนะคะ กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวาน ซอสหอยนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็ กุ้ง แล้วก็กระเทียมค่ะ เดี๋ยวเรา นะคะจะมาชิมเนี่ยค่ะ ผัดกะหล่ำสามสีนะคะ กะหล่ำดอกสามสีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วผัดใส่กุ้งนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่ารสชาติเป็นไง เอาสีม่วงก่อนเลยค่ะ สีม่วง อืม กรอบๆกรุบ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  หวาน สีขาวค่ะ อืม สีม่วงจะนุ่มๆ สีขาวแข็งนะคะ จะกรอบกว่า อืม ยังเหลืออีกนะ เนี่ย ยังมีเหลืออีก เนี่ย ได้กินอีกนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ